โอ้
Oh no
ตกใจ
หนึ่งหนึ่งเท่าหนึ่ง
ตกใจ ขอโทษ
อ่า
จำไว้นะ
ใช่
ยากไป
สวัสดีครับผม Hanazumi ครับเล็บ
สวัสดีค่ะ baimaitw นะคะ
สวัสดีครับผมแซมนะครับ
วันนี้เรามาแข่งขันนะครับ
อ่า เป็นกติกาคือวัดความเป็นคนไทยหรือคนกรุงเทพในตัวคุณว่าสองคนนี้ใครจะมีความเป็นคนไทยหรือคนกรุงเทพมากกว่า
อืม โอ
มีสี่คำถาม
้ ผมตอนนี้อยู่หกปีแล้วนะครับ
หกปีแล้ว
จริงๆแล้วพูดภาษาไทย
อืม
baimaitw เก่งกว่านะ
อ๋อใช่ใช
baimaitw เก่งกว่าผม
อ่า
่
แต่ผมมีความรู้เยอะกว่าคนนี้
อ่า
อ๋อไม่จริงไม่จริง
บีบไปเลย
ไม่จริง
หกปีความรู้เยอะกว่า
หกปีใช่ครับ
baimaitw
จะห้าปีแล้ว
จะห้าปี
อืม
อืม
ความรู้เยอะกว่าไหม
เยอะกว่า
เยอะ
เยอะ
ไม่จริง
กว่า
กว่าเหรอ
ไม่จริง
ถ้าจะไปเทอร์มินอลทเวนตี้วัน
อืม
นั่ง บี ที เอส ไปลงสถานีอะไร
โอ้ง่ายมาก
ง่ายมาก
ง่ายมาก
อ่ะเราตอบพร้อมกันนะครับ
เดอเสาสาม
หนึ่งสอง สาม
อโศก
อโศก
อ่าถูกต้องอ่าแต่
ง่ายมากอืมแต่
ง่าย
มันมีคำถามเพิ่มอีกนิดนึงแล้วถ้าจะไป เอ็ม อาร์ ที ไปเทอร์มินอลล่ะต้องลงสถานีอะไร อ่าให้เวลาคิด เอ็ม อาร์ ที อ่า
เอ็ม อาร์ ที เหรอ อ่าโอเค
โอเค
ๆโอเคแล้ว
อ่ะ ตอบพร้อมกันหนึ่งสองสาม
พระรามเก้า
สุขุมวิท
สุขุมวิทอะไรนะ
พระรามเก้า
อ่าครับผิด <laughs> คำตอบก็คือสุขุมวิทครับ baimaitw
เย้
สุขุมวิท
baimaitw นำไปหนึ่ง
ได้หนึ่ง
โอ
ศูนย์
คะแน
หนึ่งคะแนน้อ่ะหนึ่ง
น
ผมนะ
คะแนน
ไม่ไม่นำ บี ที เอส
เรานั่งบี
<laughs>
ทีเอส
ไม่นำ บีทีเอส
อ๋อโอเค ถ้าจะไปสวนจตุจักร
อ๋อ
อ่า จะต้องนั่ง บี ที เอส ลงสถานีอะไร
โอ้
อ่า บี ที เอส อ่า
จตุจักรนะ
สวนจตุจักรสวนจตุจักรนะอ่า
โอเค
โอเคตอบพร้อมกันหนึ่งสองสาม
โมจิต
สวนจตุจักร
อะไรนะหมอชิด
โมจิต
สวนจตุจักรอ่ะคำตอบก็คือ
สวนจตุจักร
หมอชิด
โอ้
ว้าว no
ตกใจ
หนึ่งหนึ่งเท่าหนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
ตกใจ โอเค หนึ่งหนึ่งนะ
no no
เสาชิงช้า
ค่ะ
ที่อยู่กลางเมือง
ค่ะ
สีอะไร
ดูแล้ว
เสาชิงช้า เสาชิงช้าอ่า
แล้ว
หนึ่งสองสาม
สีแดง
เรื่อง
สีเหลืองอ่ะคำตอบคือสีอะไรครับ
สีแดง สีส้มเหรอ
สีแดงถูกแล้
สีแด
สีแด
วสีแดง
ง
ง
<laughs> เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่บอกว่าคนต่างชาติต้องมา
สอง ใช่
อ๋อ
คนไทยก็ผ่านประจำมา
ชาวต่างชาติไหมครับ
ชาวต่างชาติไหมครับ
ผมอยู่หกปีแล้วไม่
โอเคหกปี
ใช่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ต่างชาติ
เป็นคนไทยแล้ว โอเคตอน
โอ
แล้ว
นี้
ขอ้โทษ
อ่า เวลาเจอไฟเหลือง อ่าสัญลักษณ์จราจร
อ๋อ
ในเมืองไทยหมายถึงอะไร มันจะมีเขียวเหลืองแดง
โอ้
เฮ้ยไม่ถึงอะไร
อ่า
พี่ขับมอไซค์ไม่ใช่เหรอ
ถ้ามันจะมีทัฟ
เอ๊ะไม่ถึงอะไรเหรอ
traffic light
อ๋อ
มี red yellow
ไฟ จราจรไง
ใช่
green อ่า
มีสามสี
yellow อ่าสามสีสีเหลืองหมายถึงอะไร
ใช่
สีเหลืองเหรอ
ใช
สีเหลือง yellow อ่ะ
่ ใช่
Red Yellow Green อ่ะ
อืม
ใช่
ไม่ถึงว่าอะไรหรอ
ใช่หมายถึงว่าสีเหลืองคือ
นี่ โร
สีเหลืองหมายถึงอะไรอ่ะ
อะไร
โร
ใช่ค่ะ
ตกได้เหรอ
ทำไมจะไม่ได้นะ
หนึ่งสองสาม
รีบหยุด
ระวัง
ระวัง
รีบหยุด
ต้องระวัง
รีบหยุดโอเค
รีบหยุด
รีบหยุด
รอ
อ่าจริงๆก็ใกล้เคียงนะก็คือระวังคือแบบว่าชะลอรีบหยุดก็ใกล้เคียงเหมือนกันจริงๆมันคืออ่ะแดงคือหยุดเลยเหลืองคือชะลอเตรียมหยุดเขียวคือไปได้ถือว่าใกล้เคียงแต่ถ้าในคนไทยนะครับคนไทยคือเหลืองปุ๊บกูกดเลยไปต่อทันที
อืม ใช่ ใช่
คนไทยจะไม่ค่อยหยุดครับ
ไปไปก็ได้
ไปก็ได้คนไทยคือไปก็ได้ซึ่งไม่ถูกต้องนะไม่ถูกต้องโอเคหมีแพนด้าในเมืองไทยอยู่จังหวัดอะไร
ใช่ ใช่ ค่ะ โอ้
โอ้โหตอนในใจเลย
คุยใช่ไหม
หมีแพนด้า
ไม่เคยไม่เคย
คุยใช่ไหม ไม่คุยใช่ไหม
ไม่เคยอ่ะลองเดาดูเป็นอ่ะใบ
คุยที่
เป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่ดังมาก
ใช่
ท่องเที่ยวที่ดังมากมาก
ๆอ่าเดี๋ยว search เดี๋ยวเปิดให้ดูอ่ะ
โอเค
โอเค
ท่องเที่ยวที่ดังมากมาก
เออ
อ่าพร้อมยังเอ่ย
โอเค
อ่ะหนึ่งสองสาม
เชียงใหม่
สระบุรี
โอเคคำตอบก็คือหมีแพนด้าอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ครับ
โอ
โอ้
โอ้
้
นี่สวนสัตว์เชียงใหม่
ย เย้
เอ่อเมื่อก่อนมีอยู่คือทางการจีนให้มาให้ยืมมาเช่ามาชื่อช่วงช่วงกับหลินหุย
โอ
แล้วมีลูกชื่อว่าหลิ
อืมอืม
้
นปิง
อืม
ตอนหลังมีเสียชีวิตไปหนึ่งตัวครับ
โอ
อ่าแล้วก็หลินปิงส่
โอ
้
งกลับไปแล้ว
้
รู้ไหม
รู้
เป็นได้อยู่เชียงใหม่นะ
ใช่
อ่ะตอนนี้
อ่ารู้ไหม
ใช่ใช่รู้
สามสามใช่ไหมเท่ากันแล้วเท่ากันแล้ว
ค่ะสามสาม
โอเค
เออห้างที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพคือห้างอะไร
ห้างที่สุด
ใหญ่ที่สุดอ่าใหญ่ที่สุด
ค่ะใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดห้างห้างใหญ่ที่สุด
อ่า
แล้ว
อันนั้นเรียกว่าห้างหรือเปล่า
ห้างห้างคือแบบอ่า
กรุงเทพในกรุงเทพ
department store ในกรุงเทพใช่ department store
ใน กรุงเทพ ในกรุงเทพ
ในกรุงเทพเลยห้างใหญ่ที่สุด
โอ้ตกใจโอเค
แค่โอเค
โอเค
ตัดสินแล้ว
ห้ามดูห้ามดู
โอเค
ห้างโอ้ยโอ้ยไม่เคยดูนะ
โอเค
ไม่เคยดูนะโอเค
โอเคโอเคแล้ว
โอเคนึกออกแล้ว
ค่ะ
โอเคอ่ะเฉลยครับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเซ็นทรัลเวิลด์
ซีคอนสแควร์
อ่ะเซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์
ซีคอนสแควร์
ซีคอนสแควร์กับเซ็นทรัลเวิลด์คำตอบคือเซ็นทรัลเวิลด์ใหญ่ที่สุด
เย้
โอ
อ่าใหญ่ที่สุดในไทยอ่าพื้นที่ใหญ่มาก
้ ซีคอน
ซีคอนก็ถือว่าใหญ่แต่ว่าเซ็นทรัลเวิลด์ใหญ่สุดใช่
ก็ใหญ่นะ เซ็นทรัลใหญ่กว่าค่ะ
เซ็นทรัลใหญ่กว่าผู้ว่าราชการคนล่าสุดของจังหวัดกรุงเทพคนล่าสุดมีชื่อว่าอะไรยากไปไหม
โอ้อันนี้ตอบผิดไม่ได้เลยนะ
เออคุณอยู่เมืองไทยมาหกปีแล้วนะอ่าเอาเอาเอา
ตอบผิดไม่ได้เลยนะ
โอ
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องนามสกุลก็ไม่ต้องนามสกุลก็ได้นะเอาชื่ออ่าชื่อข้างหน้าก็พอแค่ชื่อก็พอโอเคหนึ่งสองสาม
้ อ๋อ เกเจอเกเจอนะ สมยศ
ไม่รู้
อะไรนะ
สมยศ
สมยศ
ไม่รู้
อ๋อผิดทั้งคู่เขาชื่ออัศวินขวัญเมืองอ่า
โอ้
อ๋อสวิน
โอเคอัศวินตอนนี้
ใช่
คำถามข้อที่แปด
โอเค
โอเคเคยไปเชียงใหม่ใช่ไหม
เคยไปครับโอ้เกี่ยวกับเชียงใหม่เหรอครับ
โอเคเดี๋ยวผมมี ใช่ใช่
ผมเคยไปเชียงใหม่
อ๋อเราก็เคยไปเคยไป
รู้ไหม รู้ไหมเป็นด้าอยู่ที่เชียงใหม่
ใช่ใช่
ไม่ใช่สระบุรี
ใช่
รู้ไหม
รู้
รู้นะ
ใช่
จำไว้นะ
ใช่
โอ้โห
ดูภาพนี้ดูภาพนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพนี้
โอ้โห
โอ
นะ
้
ง่ายมากเลยนะ
อ่าอันเนี้ย
อ่า
มีชื่อว่าอะไรอยู่ตรงไหน้
โอ
ชื่อว่าอะไรที่เชียงใหม่อ่า
โอ
รู้จักรู้จัก
้
โอเค
โอเคโอเค
รู้จัก
คำตอบหนึ่งสองสาม
ทาเป
กำแพ ง
กำแพงอะไรเอ่ย
กำแพง
กำแพงอ่ะ
ไม่รู้ชื่อ
โอเคท่าแพถูกต้องโอ้
ทาเป
อ๋
เอ
ถูกต้องนี่
อ
อ
เห็นรูปแค่นี้ก็ตอบได้แล้ว
ไม่รู้
เห็นรูปแค่นี้เองตอบไปแล้วเนี่ยสุดยอดมาก
โอเค ทาเปนะ
ท่าแพโอเคเป็น
รู้ไหม
ไม่รู้
ชื่อรู้ไหม
ไม่รู้
ชื่อว่าทาเป
ไม่รู้
ประตูท่าแพอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมแปะ
ท่าแพ
กับ
นะ บอกชื่ออาหารตามสั่งที่คนไทยกินบ่อยที่สุดคนละสามเมนู
บ่อยที่สุด
อ่าคนแบบสั่งแล้วยังไงยังไงก็ต้องคนไทยก็ต้องกินแน่ๆสามเมนูอาหารตามสั่งเดี๋ยว้ไล่ทีละคนเนาะ
โอ ได้แต่แต่เราได้แล้วเรา เราก็จะ copy
ก็ได้ อ๋อ
copy ด้วยกันใช่
โอ้ย
โอเคอันต้องตอบพร้อมกันอ่ะ
ไหม
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไร
ไม่ได้
อ่ะอ่ะทีละ
เราต้องเรียง
สามนะสามเนี่ยสามนะ
สามเมนูอ่ะทีละเมนูนะโอเคหนึ่งสองสามเมนูแรก
ส้มต
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ำกะเพราหมูสับ
ส้มตำกะเพราหมูสับ
อ่ะโอเค
นั่นน่ะอะไร
โอเค
โอ้สไตล์
อะไรอะนั่นชื่อหมูสับกะเพรากะเพรา
มีการหมูสับมีอะไรนะเมื่อกี้
เอ้ยไม่ไข่เจียวหมูสับ
ไข่เจียวหมูสับ
ใช่
อ่าจริงๆก็ถือว่าถูกต้องแต่
กะเพราไข่เจียวหมูสับ
อ่านี่มีต้มยำกุ้งมีส้มตำแล้วก็
ส้มตำ
กะเพราหมูสับ
อ่าโอเคจริงๆก็ถูกต้องแต่จริงๆคนไทยจะไม่ค่อยสั่งต้มยำกุ้งนะครับโดยความเป็นจริงแล้ว
อ๋อ
คนไทยจะไม่ค่อยกินต้มยำกุ้งเท่าไหร่เวลาเวลาไปไป
ค่ะคนต่างชาติกิน
คนต่างชาติจะกินแต่คนไทยจะไม่ค่อยกินอ่่า
ใช
ผลไม้นี่คืออะไร
โอ
เอ๊ะ
้
เอ๊ะไม่ใช่เหรอ เอ๊ะไม่ใช่เหรอ อ๋อ ไม่ใช่
อ่า
ไม่เหมือนหนัง
ผลไม้นี่คืออะไร มีเนื้อสีเหลือง
โอ้
อืม
ๆมีน้ำหนามเอันนี้มีสองช้อยทุเรียนหรือขนุน
เออ
ขนุน
อ่าทุเรียนหรือขนุน
หนึ่งสองสามพี่
อ่า
โอ้หนึ่งสอง
ฟังได้อยู่แล้ว
โอเคอ่ะ
สามนะหนึ่งสองสามนะโอ
อ่ะ
พี่ได้อยู่
เคโอเคโอเค
โอเค
แล้ว
หนึ่งสองสาม
ขนุน
ขนม
ขนุนถูกต้อง <laughs> เคยกินไหมเคยกินขนุนไหม
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยแต่หน้าตาเป็นอย่างนี้ งั้นตอนนี้ก็กลายเป็นว่าอ่ามีหก
หก หกห้า
หกห้าอ้าวก็ยังแพ้อยู่นี่อ้าวงั้นตอนนี้กลายเป็นว่า ฮานะแพ้ใช่ไหม <laughs> วัดความเป็นคนไทยนะครับกลายเป็นว่า baimaitw มีความเป็นคนไทยมากกว่า
เป็นคนไทย
อ่าเป็นไงบ้างครับความรู้สึก ความรู้สึกที่แข่งกันรู้สึกไงครับ
เอาเราไม่แข่งกันดีกว่านะ
โอ้ไม่แข่งกันดีกว่า
เออโอเคทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องใบไม้เล็ก
แซมพลสันครับใน TikTok ครับ วันนี้ลากันไปก่อน
โอเคสวัสดี
สวัสดีครับเย
โอเคสวัสดีค่ะบ๊าย
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
เย
บาย
้